สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งทวีปเอเชียหรือ AFC ได้ทำการจับสลากแบ่งสายศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม A ถึง J โดยกลุ่ม A ถึง E จะเป็นทีมจากเอเชียโซนตะวันตก และ F ถึง J จะเป็นเอเชียโซนตะวันออก ทั้งนี้ทีมจากประเทศไทยได้เข้ารอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ ทั้ง BG ปทุมยูไนเต็ดและเชียงรายยูไนเต็ด ส่วนอีก 2 ทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการท่าเรือ FC ต้องลุ้นรอบเพย์ออฟ โดยผลการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มโซนตะวันออกมีดังนี้ กลุ่ม F ซานตงลู่หนึ่งจากจีน อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับอุระวะเรดไดมอนด์ ไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์ และผู้ชนะจากเพลย์ออฟ แดกู FC หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทย กลุ่ม G BG ปทุมยูไนเต็ดจากไทย ชุนนำดากรอนจากเกาหลีใต้ ยูไนเต็ดซิตี้ FC จากฟิลิปปินส์ และเมลเบิร์นซิตี้จากออสเตรเลีย กลุ่ม H ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ โยโกฮาม่าเอฟฟารินอสจากญี่ปุ่น ฮองอัญญาไลจากเวียดนาม และผู้ชนะจากรอบเพย์ออฟ ชางชุนย่าไถจากจีน หรือทีมจากออสเตรเลีย พบกับคายาโอลิเอโรจากฟิลิปปินส์ กลุ่ม I คาวาซากิฟอนตาเล่จากญี่ปุ่น กวางโจว FC จากจีน ยาโฮดารุทัสซิมจากมาเลเซีย และผู้ชนะจากเพลย์ออฟ อุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้หรือการท่าเรือ FC จากไทย กลุ่ม J เซี่ยงไฮ้พอร์ต FC จากจีน เชียงรายยูไนเต็ดจากไทย คิดฉีจากฮ่องกง และผู้ชนะจากรอบเพย์ออฟวิสเซนโกเบหรือทีมจากออสเตรเลีย พบกับฉานยูไนเต็ดจากพม่า ทั้งนี้รอบเพย์ออฟจะแข่งขันกันในวันที่ 15 มีนาคม โดยทีมจาก 2 ตัวแทนประเทศไทย 2 คู่ ระหว่างแดกู FC จากเกาหลีใต้พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และอุนซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ พบกับการท่าเรือ FC ทีมชาติเวียดนามอดใช้งาน 2 ตัวเก่งในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก 12 ทีมสุดท้ายที่จะออกไปเยือนออสเตรเลีย เนื่องจากติดเชื้อโควิด -19 สหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามแถลงยืนยันว่าเหงียนวันตวนและเหงียนเทลิน 2 กองหน้าตัวเก่งจะพลาดการเดินทางไปแข่งขันให้กับทีมชาติเวียดนาม ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายกลุ่ม B นัดที่ 7 ซึ่งจะออกไปเยือนทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ 27 มกราคมนี้อย่างแน่นอนแล้ว สาเหตุเนื่องจากทั้งคู่เพิ่งติดเชื้อโควิด -19 โดยเหงียนวันตวนมีผลตรวจเป็นบวกเมื่อวันที่ 10 มกราคม ขณะที่เหงียนเทียลินมีผลตรวจเป็นบวกในวันที่ 13 มกราคม แต่นักเตะที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปพร้อมกับทีมชาติเวียดนามได้ จะต้องมีผลตรวจเป็นลบ และต้องผ่านการกักตัวให้ครบ 10 วันก่อนออกเดินทาง อย่างไรก็ตามทีมชาติเวียดนามมีกำหนดการออกเดินทางไปยังออสเตรเลียในวันที่ 21 มกราคมแต่ทั้งคู่ยังไม่พ้นจากการกักตัวและยังมีปัญหาเรื่องการทำวีซ่าซึ่งใช้เวลานานกว่าปกติในสถานการณ์โควิด -19 เช่นนี้ทำให้ทั้งสองคนรวมถึงเงียวงอกไห่อดีตกัปตันทีมที่ติดโทษแบนจะพลาดเกมพบกับออสเตรเลียแน่นอนแล้ว แต่ทั้ง3ยังมีโอกาสกลับมาช่วยทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายกลุ่ม B นัดที่ 8 ที่จะเปิดบ้านรับทีมชาติจีนในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ ส่วนเหงียนหวังดึกมิดฟิลด์อีกรายที่ติดโควิดล่าสุดมีผลตรวจเป็นลบและกักตัวครบแล้ว รายงานระบุว่าจะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตั้งแต่วันนี้ขณะที่ผู้เล่น3รายถูกป้าฮังซอเรียกตัวมาเสริมทัพประกอบไปด้วยเจิ้นฟีเฉิน เงินวันด่ายและเหงียนหูตวน บริษัทไทยลีกจำกัดเปิดเผยรายชื่อ 11 ผู้เล่นฝีเท้าเยี่ยมไทยลีกสัปดาห์ที่ 17 จากการแข่งขันวันเสาร์ที่ 15 และวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมมีดังต่อไปนี้ ระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูพิสารดอกไม้แก้วจากนครราชสีมามาด้า FC กองหลังธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โจชัวกรอมแมนจากขอนแก่นยูไนเต็ด ชาลีครับจากนครราชสีมามาด้า FC บุญทวีเทพวงศ์จากเมืองทองยูไนเต็ด กองกลางอายุบมาซิก้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ลอเซมี่คาราบูเอจากสุพรรณบุรี FC มามูดเออิสจากหนองบัวพิชยะ FC กองหน้าวิลเลียมพ็อปจากเมืองทองยูไนเต็ด สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วิลเลียมเมลิเก้จากสุพรรณบุรี FC เฮดโค้ชยอดเยี่ยมธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล หนองบัวพิชยะ FC มีการสอบถามไปยังสินทวีชัยหทัยรัตนกุลในด่านจอมเก่าวัย 39 ที่หวนคืนสู่ไทยลีก 2021-2022 เลก 2 กับทัพมังกรโล่เงินโปลิศเทโล โดยประเดิมสนามเกมแรกในแมตช์ที่เปิดบ้านพ่ายกับนครราชสีมามาด้า FC 0-1 โดยสินทวีชัยเปิดเผยว่า จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับและรู้สึกสนุกกับน้องๆเพื่อร่วมทีมโปลิศเทโล การมาอยู่กับโปลิศเทโลของโค้ชอ้นรังสรรค์เขามีแท็กติกที่ชัดเจนหลักๆเลยก็อยู่กันแบบพี่น้องและทีมสปิริตอยู่กันแบบกลมเกลียวกันดีมากๆผมเห็นแล้วว่าเลกแรกโปลิศเทโลเขาทำผลงานเอาไว้ดีมากผมเองก็อยากจะต่อยอดผลงานของพวกเขาในเลกแรกและอยากจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และจะพยายามทำให้ดีกว่าเลกแรกครับ สืบเนื่องจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกมาแจ้งข่าวพร้อมขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าซาดอร์มีซาเยฟดาวเตะตัวเก่งของทีมมีผลตรวจโควิดเป็นบวกและตัวเขาเองได้ลงเล่นในเกมที่เจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา ล่าสุดได้รับการเปิดเผยจากทีมงานของ BG ปทุมว่าวันนี้จะมีการตรวจ RT-PCR อย่างละเอียดเพื่อความชัวร์ โดยหากมีนักเตะของทีมคนไหนติดเชื้อหรือคาดว่าจะมีคนใดอยู่ในข่ายที่เสี่ยงสโมสรจะทำการแยกนักเตะออกไปกักตัวทันทีพร้อมดำเนินการเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงอย่างเคร่งครัดตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างแน่นอน ทั้งนี้การตรวจโควิดทุกสโมสรจะต้องปฏิบัติตามระเบียบของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยอย่างเคร่งครัด ทุกคนต้องได้รับวัคซีนครบ2โดสและมีการตรวจทุกๆ72ชั่วโมงก่อนเริ่มเลข2ที่ผ่านมา นอกจากนี้ต้องตรวจอีกครั้งด้วย ATK และเมื่อครบ48ชั่วโมงสโมสรจะต้องส่งผลการตรวจให้กับสมาคมบอลไทยต่อไป สำหรับ BG มีโปรแกรมเปิดบ้านทำศึกช้าง FA คัพรอบสุดท้ายรับมือกับการท่าเรือ FC ในวันพุธที่ 19 มกราคมนี้ณสนามปทุมธานีสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกาวรวุฒิ ศรีสุภาผู้รักษาประตูการท่าเรือ FC ยืนยันไม่ยอมแพ้กับผลงานที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก่อนมีโปรแกรมบุกเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดในศึกช้าง FA คัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันพุธ สิงห์เจ้าท่าเพิ่งบุกไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ด 0-0 เมื่อวันที่ 15 มกราคมทำให้ปัจจุบันทีมไม่ชนะใครเป็นนัดที่ 3 ติดต่อการรวมทุกรายการ ในด่านวัย 29 ที่คว้าตำแหน่ง Man of the Match 2 เกมหลังสุดกล่าวว่า ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจแต่ผมอยากให้ทีมชนะมากกว่าผมคิดว่าประตูไม่ควรได้ Man of the Match ครับ ส่วนตัวผมก็พยายามทำผลงานให้เต็มที่สู้กับทุกอย่างที่อยากทำและตั้งใจฝึกซ้อมให้ดีขึ้นในทุกวัน วรวุฒิยังกล่าวถึงการขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งในทีมที่เข้มข้นมากขึ้น หลังทีมคว้ากวินธรรมสัจจานันท์ในฐานะผู้รักษาประตูรุ่นพี่มาร่วมทัพในช่วงเลข 2 ว่า ผมคิดว่าเรามีดีกันทุกคนเราจะพยายามตั้งใจช่วยกันซ้อมเพื่อเป็นตัวเลือกของทีมครับ ในฐานะมืออาชีพผมคิดว่าเราสู้กันเต็มที่ในสนามอยู่แล้วส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงใครจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่น ผมคิดว่าเราไม่ซีเรียส สิ่งสำคัญคือเราต้องพยายามสนับสนุนการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้ทีมดีขึ้น สุดท้ายผมอยากขอบคุณแฟนบอลที่ไม่ว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรก็ยังเห็นทุกคนตามเชียร์เราอยู่และอยากขอโทษที่ผลงานช่วงนี้อาจไม่ตรงกับที่เราต้องการ เรารู้ว่าแฟนบอลผิดหวังเราเองก็ผิดหวังแต่เราจะไม่ยอมแพ้เราจะพยายามทำให้เต็มที่ทำให้หนักกว่าเดิมเพื่อให้แฟนบอลมีความสุขอีกครั้ง เมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์กัปตันทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Suzuki ครับโพสต์ IG ถึงอดีตเพื่อนร่วมทีมคอนซาโดเรซัปโปโลหลังย้ายไปร่วมทัพคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เก่าศึกเจลีกญี่ปุ่นโดยระบุว่า ขอโทษทุกคนที่ไม่ได้มีโอกาสไปลาด้วยตัวเอง ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาผมรู้สึกอบอุ่นและขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือผมมาเป็นอย่างดีโดยตลอดไม่ว่าจะเป็น โนโนมุระซังมิกามิซังโค้ชมิชาโค้ชโยโมดะทีมงานสตาฟทีมงานของบริษัทแฟนๆทุกคนบนเกาะฮอกไกโดเพื่อร่วมทีมที่ผมเคยร่วมเล่นกันมาทุกคน ขอบคุณที่ทำให้ผมพัฒนาขึ้นมามากและเราจะพบกันใหม่ ขอบคุณพี่ทิ ทุกๆเรื่องที่อยู่ข้างผมในวันที่ดีและไม่ดี วันนี้เราอาจจะจากลากันในฐานะงาน แต่ในฐานะพี่น้องคงอยู่กับผมตลอดไป บ้านที่แสนอบอุ่น แต่มันถึงเวลาที่ผมจะต้องจากลา นามาระ อาริงาโตะ